อัล-ฮิลาล คลั่ง พร้อมทุ่มไม่อั้นกระชาก บรูโน เฟอร์นันเดส ออกจากอ้อมอกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันที่ 2 มิถุนายน 2568 หลังจากรูเบน เนเวสกองกลางทีมชาติโปรตุเกสของอัล-ฮิลาล ทีมดังแห่งลีกซาอุดิอาระเบีย ออกมาชักชวนให้ บรูโน เฟอร์นันเดส เพลย์เมคเกอร์คนสำคัญของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดย้ายมาเล่นด้วยกัน ท่ามกลางกระแสข่าวย้ายทีมของ บรูโน เฟอร์นันเดส ที่มีรายงานว่าอัล-ฮิลาลพร้อมทุ่มเงินจำนวนมหาศาลกว่า 100 ล้านยูโร เพื่อคว้ากัปตันทีมปีศาจแดงมาร่วมทัพ พร้อมทั้งยื่นข้อเสนอค่าเหนื่อยที่มากกว่าที่เจ้าตัวได้รับ ในปัจจุบันถึง 3 เท่าเลยทีเดียว ล่าสุด ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังรายงานว่า เอเย่นของบรูโน่น่ะกลับจากซาอุดิอาระเบียแล้ว ขณะที่อัล-ฮิลาลพร้อมที่จะจ่ายเงินเท่าไหร่ก็ได้ เพื่อเซ็นสัญญากับบรูโน่ การตัดสินใจขั้นสุดท้ายนั้นขึ้นอยู่กับตัวนักเตะ และสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เป็นกำลังใจให้บ๊อบด้วยนะครับ